มาดูเรื่องพลังงานกันบ้างค่ะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานได้เสนอไป ในการออกแนวทางการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทนค่ะ ด้วยการนำมาตรการลดหย่อนภาษีมาใช้เพื่อดึงดูดให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศไทยนะคะ ได้หันมาลดใช้พลังงาน แล้วก็ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าด้วยการกำหนดออกมา 2 มาตรการด้วยกันค่ะ 1 คือการส่งเสริมการลงทุนและการปรับเปลี่ยนเครื่องจักร การปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้มีประสิทธิภาพสูง จากวัสดุเพื่อการอนุรักษ์พลังงานด้วยมาตรการทางภาษีค่ะ ซึ่งสามารถนำไปหักค่าใช้จ่าย หักรายจ่ายในการซื้อหรือว่าการลงทุนได้ถึง 1.5 เท่าของรายจ่ายจริงค่ะ และมาตรการที่ 2 ค่ะ การส่งเสริมและการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่าโซลาร์เซลล์ rooftop ที่อยู่ในบ้านที่อยู่อาศัยของเราค่ะ ซึ่งสามารถนำไปหักได้ตามวงเงินที่จ่ายจริง แต่ว่าต้องไม่เกิน 200,000 บาท ซึ่งทั้ง2มาตรการนี้นะคะ แม้ว่าจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียรายได้ของรัฐบาลรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าล้านบาท แต่ในมาตรการแรกค่ะ มันจะก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 254,000 ล้านบาท ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านหน่วยต่อปี ส่วนไตรมาสที่ 2 ค่ะ มีการคาดการเอาไว้ว่าจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านบาท และช่วยลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยให้ได้อยู่ที่ประมาณ 584 ล้านหน่วยต่อปีค่ะสำหรับการพัฒนาเครื่องอินเวอร์เตอร์ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการติดตั้งระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงพลังงาน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์โซลาร์เซลล์ที่มีราคาถูกสำหรับคนไทยนั้นค่ะ ปัจจุบันนี้เครื่องต้นแบบได้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วค่ะ และอยู่ระหว่างการเตรียมการต่างๆ สู่ขั้นตอนการผลิต เพื่อนำออกจำหน่ายแก่ประชาชนในราคาถูกเร็วๆนี้ก็รอติดตามสถานการณ์กันค่ะ ทางด้านของนายพีรพันธ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ ได้เปิดเผยว่าภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ กระทรวงพลังงานจะนำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่ผ่านการทำประชาพิจารณ์แล้ว เข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาตามขั้นตอน พร้อมย้ำว่ามาตรการดังกล่าวค่ะ จะช่วยสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน และเป็นการสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปด้วยค่ะ นี่เป็นแวดวงของด้านพลังงานนะคะ ก็เป็น2มาตรการที่ออกมาเพื่อดึงดูดให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้หันมาใส่ใจในเรื่องของพลังงานกันมากขึ้นค่ะ